ใหม่ๆสดๆเลย ดิ้น สวัสดีค่ะ พบกับช่องกินแซ่บกับเฟรม Channel เช่นเคยนะคะ ห่างหายไปนานนะคะ วันนี้มาด้วยเมนูตำส้มตำปูไต่นะคะ ปูไต่นะคะพี่น้อง มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันจ้ะ มื้อวานไปหามาใหม่ๆสดๆเลยเด้อพี่น้องจ้ะ มาแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง อุ้ยอย่าออกเด้อลูก นะ เก็บไปนี่ โอ้ กินเลยค่ะแซ่บๆนำกันเนาะ งมซาวหาตะปูจะไต่ออกจ้ะ ปูไต่ ดู ปูน้อยจ้ะ แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง เออ ปูกระหนีบพ่อปู เอ้า <laughs> ม่วนกรุบเลยจ้ะพี่น้อง จับอีปู มันหนีบลิ้นมาค่ะ เอามันออก มาแล้วจ้ะพี่น้อง ป้องปายสู่ทุกคนแซ่บๆนำกัน แซ่บ <coughs> อย่าดราม่ากันแล้วจ้ะพี่น้อง เขาเกิดเป็นสัตว์ที่ทำเป็นแนวกินแล้ว บ่ต้องดราม่า แซ่บ แซ่บไผแซ่บมันเนาะ ปูน้อยไม่เอาใหม่ๆสดๆเลย ดิ้น น้องเฟรมห่างหายการทำคลิปนาน ตอนอร่อย มันไตออกจากก็ได้เก็บใส่กระมังแหละ เอ๊ะ มันหนีบฉันใช่ไหม ปูน้อยจ้ะพี่น้อง บ่แกะกระดองก็ได้ ก็กินได้คือกันจ้ะ แซ่บ <laughs> อุ้ย มันดีว่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บจ้ะพี่น้อง เคยเป็นไง เนื้อจะแซ่บๆ แล้วกัน สุดอยากจ้ะพี่น้อง <coughs> ปูนานะจ๊ะ เมื่อวานน้องเฟรมไปเก็บที่นามาใหม่ๆ สดๆ เลยนะคะ แซ่บ แซ่บ <coughs> จั่งใดน้องเฟรมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามน้องเฟรมเลยนะคะ ในช่อง YouTube และช่องในแฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้น้องเฟรมขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ